ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่326 อาวุโสวิทแมนฉันรู้ดีว่าท่านมีความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงมากแต่ว่า ไม่ต้องมาอธิบายอะไรให้ฉันฟังฉันรู้ดีว่าเธอทำอะไรลงไปบ้าง เมเรดิตพูดไม่ออก จากนั้นโรสทิ้งตัวลงคุกเข่าต่อหน้าอาวุโสวิทแมนดังพรึบอาวุโสวิทแมนฉันขอความกรุณาด้วยฉันเป็นคนทำมันทั้งหมดเองเมเรดิตไม่รู้เรื่องนี้เลยตอนที่เธอรู้เรื่องเธอรีบมาที่เกิดเหตุเพื่อที่จะหยุดฉันนั่นเป็นสาเหตุที่เมเรดิตต้องประสบกับเคราะห์กรรมฉันเป็นคนที่ทำให้เมเรดิตเดือดร้อน เธอโทษตัวเองทั้งน้ำตา อาวุโสวิทแมนไม่ว่าคุณจะกล่าวโทษใครคนคนนั้นควรเป็นฉันมันไม่สำคัญอะไรเลยถึงแม้ว่าคุณจะส่งฉันไปที่สถานีตำรวจฉันก็ยินดีแต่เมเรดิตเป็นเด็กดีฉันไม่อยากให้เจเรมี่เข้าใจเธอผิดจริงๆเธอทุกข์ทรมานมามากพอแล้วเจเรมี่ไม่ควรทำร้ายหัวใจของเธอในครั้งนี้ อันที่จริงเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของวิล่าควินเอโลอิสผลักความผิดทั้งหมดให้มาเดลีน กระนั้นทันทีที่เธอพูดจบลงร่างกายที่ยืนข้างกันอย่างแนบชิดของคนสองคนได้ปรากฏตัวขึ้นที่บันไดเสียงหวานของมาเดลีนดังขึ้นอย่างเนิบนาบ คุณนายมอนโกเมรีคุณช่างเป็นแม่ที่ดีจริงๆข้อเท็จจริงและหลักฐานทั้งหมดกองอยู่ตรงหน้าตัวเองแล้วแต่คุณก็ยังหลอกตัวเองและปกป้องลูกสาวที่มีค่าของคุณคนที่เป็นผู้หญิงที่ตีสองหน้าคนนี้อยู่ได้การแสดงอาการของเอโลอิสเปลี่ยนไปในทันทีขณะที่มองขึ้นไปเห็นมาเดลีนเดินอยู่ข้างๆเจเรมี่ด้วยรอยยิ้มที่สดใสเธอกำลังโกรธเป็นอย่างมาก วีล่าควินถ้าไม่ได้เป็นเพราะเธอคนที่เป็นมือที่สามขโมยคู่มั่นของเมเรดิตไปแล้วทำไมแม่ที่รักลูกมากขนาดนั้นต้องการลักพาตัวเธอไปด้วยล่ะทั้งหมดมันก็เป็นเพราะเธอที่เมเรดิตต้องเจอกับเรื่องอัปยศพวกนั้นเธอมันช่างน่าขยงสิ้นดี น่าขยะแขยงมาเดลีนหัวเราะเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปหาเอโลอิสในทางกลับกันฉันคิดว่าคุณนายมอนโกเมอรี่น่าสงสารมาก อะไรเธอหมายความว่าไงฉันน่าสงสารดวงตาของเอโลอิสเบิกว่างที่ขทิ้งใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธเธอในตอนนี้ไม่เหมือนผู้ดีต่อไป วีล่าเธอจะทำอะไรก็ได้แต่ขอให้มาลงที่ฉันอย่าทำร้ายคุณแม่ของฉันเลยนะเมเรดิตรีบเดินขึ้นไปเพื่อปกป้องเอโลอิสโดยเปิดฉากการแสดงเป็นลูกสาวที่ดีที่กำลังปกป้องแม่ของตัวเอง เธอหันไปมองเจเรมี่อย่างรวดเร็ว เจเรมี่ฉันรู้ดีว่าคุณไม่มีทางเชื่อฉันอีกแล้วไม่ว่าฉันจะอธิบายยังไงงั้นก็ขอให้คิดเสียว่ามันเป็นฉันเองที่ทำได้โปรดอย่าตำหนิแม่ของฉันเธอทำทั้งหมดไปก็เพื่อฉัน เมเรดิตขอความเมตตาในนามของโรสขณะเดียวกันโรสตบหน้าตัวเองสองครั้งให้ดูเหมือนเธอกำลังเสียใจเมเรดิตแม่ทำให้ลูกเดือดร้อนเจเรมี่นายต้องเชื่อในตัวเมเรดิต เธอเป็นคนจิตใจดีมาตั้งแต่เด็กและไม่เคยทำอะไรที่ผิดศีลธรรมเลยเธอ หุบปากเจเรมี่ขัดจังหวะด้วยความรำคาญใบหน้าอันหล่อของเขานั้นกลับดูเลือดเย็นขึ้นมาแล้วมองไปที่เมเรดิตผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าพูดเรื่องนี้อีกมันเป็นการกระทำผิดของคุณเองที่ทำให้เรื่องนี้มันมาลงเอยแบบนี้คุณไม่จำเป็นต้องขอความเมตตากับผมถ้าคุณต้องการขอความเมตตาก็ควรจะขอวิล่าไม่ว่าเราจะพิจารณาเรื่องนี้ยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับเธอทั้งหมด เมื่อได้ฟังเช่นนั้นท่าทีของเมเรดิตแข็งกระด้างและดวงตาของเธอแทบเอ่อล้นด้วยความไม่เต็มใจ โรสถึงกับผงะว่าไงนะแน่นอนเธอไม่มีทางเต็มใจที่จะไปขอร้องวีล่า แต่ทว่าหากเธอไม่ขอร้องเธออาจจะต้องติดคุกไปจริงๆเธอไม่อยากติดคุก ในตอนนี้เมเรดิตเดินเข้าไปหามาเดลีนและคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ เมเรดิต เมเรดิต เอโลอิสและโรสพูดพร้อมเพรียงกันและรีบพากันไปพยุงเมเรดิตลุกขึ้นมาแต่เมเรดิตผลักพวกเขาออกไปอย่างแน่วแน่ การกระทำของเมเรดิตทำให้เจเรมี่ประหลาดใจเช่นกัน เธอคุกเข่าจริง ฮ่าฮ่า คุณครอฟอร์ดคุณกำลังทำอะไรมาเดลีนแสร้งทำเป็นงงในขณะที่พูดว่าคุณกำลังขอร้องฉันอยู่หรือเปล่า เมเรดิตเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นเครื่องสำที่เลอะเปรอะเปื้อนไปทั่วดวงตาของเธอแน่วแน่เมื่อเธอพูดว่าใช่ฉันขอร้องเธอคุณควินฉันขอร้องไม่ให้คุณสืบสวนเรื่องนี้อีกต่อไปกรุณาช่วยแม่บุญธรรมของฉันเถอะนะที่เธอทำไปทั้งหมดก็เพื่อฉันถ้าเธอต้องการระบายความโกรธก็ขอให้มาลงที่ฉันฉันเต็มใจแบกรับทุกสิ่งด้วยตัวเอง โอ้โหมาเดลีนถอนหายใจอย่างมีอารมณ์คุณครอฟอร์ดช่างเป็นคนกตัญญูจริงๆแม่บุญธรรมเป็นตัวการทำให้ศักดิ์ศรีของเธอถูกย่ำยีจากพวกผู้ชายนั่นแต่ในตอนนี้เธอยังเต็มใจที่จะคุกเข่าลงและขอร้องฉันในนามของหล่อนตอนนี้ฉันรู้สึกประทับใจกับเรื่องนี้จริงๆขณะที่เมเรดิตได้ยินดังนั้นความสุขก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอเมื่อสันนิษฐานจากเหตุการณ์นี้คนเหล่านี้น่าจะคิดว่าเธอเป็นลูกสาวสุดที่รักและกตัญญู จู่ๆเธอก็คิดแผนอันชาญฉลาดนี้ขึ้นมาไม่เพียงแต่โรสจะไม่ติดคุกแต่เธอยังแสดงบุคลิกจุดเด่นที่ดีต่อหน้าทุกคนอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าเธอจะไม่ติดใจเอาความเรื่องนี้ใช่ไหมคะคุณควินเมเรดิตไม่สามารถทนรอที่จะถามมันออกมา มาเดลีนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มลึกสื่อความหมายเนื่องจากเธอเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคุณครอฟอร์ดครั้งนี้ฉันจะช่วยเธอเองฉันจะไม่เอาความแม่บุญธรรมของเธอแต่เธอจะต้องรับมือเรื่องนี้ด้วยตัวเอง บทที่327หลังจากมาเดลีนพูดจบรอยยิ้มบนหน้าเมเรดิตแตกสลายทันทีใบหน้าของเธอเริ่มแข็งกระด้าง อะไรนะ เธอได้ยินผิดไปหรือเปล่าวีล่าพูดถึงเรื่องอะไร เธอก็แค่แกล้งทำเป็นเล่นละครบทบาทของลูกที่ดีที่มีความชอบธรรมต่อหน้าเจเรมี่และอาวุโสวิทแมนเธอไม่ต้องการรับโทษในนามของโรสหรอก เธอแค่แกล้งทำ โรสและเอโลอิสต่างพากันตะลึงเช่นกันพวกเขาไม่คิดว่าวีล่าจะมีลักษณะนิสัยที่โหดเหี้ยมแบบนี้ เมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจของเมเรดิตมาเดลีนหันไปยิ้มให้เจเรมี่แบบสบายๆเจเรมี่ในเมื่อเป็นเช่นนี้คุณพาฉันไปที่สถานีตำรวจได้แล้ว เจเรมี่เหลือบมองเมเรดิตที่คุกเข่าอยู่บนพื้นด้วยท่าทางที่ดูมีความซับซ้อนก่อนที่เขาจะพยักหน้าเบาๆตกลงผมจะไปกับคุณ มาเดลีนยิ้มออกมาอย่างมีความสุขและเธอคล้องแขนเจเรมี่ไว้สายตาที่ดูยิ่งผยองของเธอกวาดมองไปทั่วใบหน้าเมเรดิตที่ยังนั่งคุกเข่าอยู่ข้างเท้าของเธอ ข้อหาลักพาตัวเพื่อขู่กรรโชกเจตนาทำร้ายผู้อื่นหากถูกตัดสินความผิดข้อหาพวกนั้นก็คงจะต้องถูกจำคุก 2-3 ปีใช่ไหมคุณครอฟอร์ดเธอไม่เคยติดคุกมาก่อนแน่เลยใช่ไหมงั้นเธอก็ควรเข้าไปสัมผัสความมืดในคุกนั้นซะฉันได้ยินมาว่าบางคนจะถูกล้อมรอบและถูกทุบตีหลังจากที่พวกเขาเข้าไปช่างน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ ใบหน้าของเมเรดิตซีดลงหลังจากได้ยินแบบนี้ เจเรมี่นึกถึงมาเดลีนขึ้นมาทันที เธอต้องพบเจอกับความทุกข์ทรมานและถูกเฆี่ยนตีนับครั้งไม่ถ้วนในที่มืดแห่งนั้น รอยแผลเป็นและบาดแผลบนร่างกายที่เธอมีอย่างชัดเจนเต็มทั้งสองตาเขา วีล่าควิน ก่อนที่มาเดลีนและเจเรมี่ก้าวเดินออกไปเพียงไม่กี่ก้าวเสียงของเอโลอิสดังขึ้นจากด้านหลัง เธอเดินช้าลงในขณะที่หัวใจของเธอเริ่มปวดร้าว เอโลอิสเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆใบหน้าของเธอที่ควรสง่างามและสวยงามกลับเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองในขณะนี้ มาเดลีนมองเอโลอิสด้วยความสงบนิ่งมีอะไรหรือเปล่าคุณนายมอนโกเมอรี่ ฉันขอร้องเธอละเอโลอิสอ้าปากพูดคำเหล่านั้นอย่างแผ่วเบาแต่ด้วยความไม่เต็มใจอย่างมากที่เข้ามาทำลายหัวใจมาเดลีนในตอนนี้คุณควินมอนโกเมอรี่จะทำการชดเชยให้เธออย่างสมเกียรติฉันหวังว่าเธอจะไม่ติดใจเอาความเรื่องนี้นะ มาเดลีนหัวเราะนี่คุณก็ขอร้องฉันเหมือนกันเหรอคุณนายมอนโกเมอรีมันคุ้มไหม มันต้องคุ้มค่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของฉันเท่านั้น คนเดียวเท่านั้น ลูกสาวคนสำคัญ มาเดลีนมองไปที่ดวงตาคู่นั้นและเธอรับรู้ว่าดวงตาของผู้หญิงตรงหน้านั้นช่างเหมือนกับแววตาที่เธอมี ความเด็ดเดี่ยวและความไม่เต็มใจนี้ก็เหมือนกับเธอในตอนนั้น ดูเหมือนว่าฉันจะได้ดวงตาของแม่ฉันมาเต็มๆกระนั้นผู้หญิงตรงหน้าเธอกลับไม่สังเกตเห็นมันเลย ขณะที่เห็นว่ามาเดลีนเพียงแค่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรเอโลอิสดูเหมือนจะตัดสินใจแล้วคุณควินถ้าเธอคิดว่าคำขอโทษไม่เพียงพอจะให้ฉันคุกเข่าต่อหน้าเธอก็ได้ท่านั่นจะทำให้เธอหยุดสร้างปัญหาต่างๆให้ลูกสาวของฉันสักที ขณะที่เอโลอิสพูดเธอกำลังจะคุกเข่าลง มาเดลีนได้สติตัวเองกลับมาอีกครั้งก่อนที่สายตาของเธอจะแสดงถึงความไม่พอใจมันไม่มีประโยชน์อะไรต่อให้คุณจะคุกเข่าหรอกนะจู่ๆเธอพูดอย่างเย็นชาพลางมองไปที่โรสที่ยืนอยู่อีกด้านผู้หญิงคนนั้นสมควรที่จะเป็นคนคุกเข่าให้ฉัน โรสตะลึงก่อนที่จะได้รับสายตาให้ทำตามจากเมเรดิตทันทีแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจแต่เธอก็รีบไปข้างหน้าและคุกเข่าลงที่เท้ามาเดลีนทันทีคุณควินมันเป็นความผิดของฉันมันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดฉันขอร้องให้เธอทำเป็นมองไม่เห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันทำลงไปฉันขอร้องให้เธอปล่อยฉันไปครั้งนี้ฉันจะไม่กล้ากำแหงกับเธออีก การแสดงของเธอดูเกินจริงมากและแน่นอนว่ามันไม่ใช่คำขอโทษที่มาจากใจจริง พอเถอะมาเดลีนเหลือบมองเธออย่างไม่สบอารมณ์ฉันไม่อยากใช้สายตาตัวเองมองคุณเล่นละครเป็นคนอื่น ทันทีที่โรสได้ยินเช่นนี้เธอรีบลุกขึ้นและวิ่งไปดึงเมเรดิตขึ้นมาเมเรดิตคุณนายมอนโกเมอรี่ออกกันไปก่อนเถอะค่ะ เมเรดิตยังไม่อยากจากไปเจเรมี่ฉันขอพูดกับคุณสองสามคำได้ไหม เจเรมี่อ้าปากอย่างไม่แยแสเชิญ ขอฉันคุยกับคุณแค่คนเดียวได้ไหม บทที่328มาเดลีนปล่อยมือออกจากเจเรมี่เมื่อได้ยินเช่นนี้เธอยิ้มออกมาอย่างใจกว้างขณะที่พูดว่าไปเถอะฉันจะรอคุณอยู่ที่นี่ ตกลงเจเรมี่พยักหน้าก่อนจะหันหลังเดินนำออกไป โรสและเอโลอิสตามพวกเขาออกไปจากประตู เมื่อเห็นเมเรดิตเดินไปพร้อมกับเจเรมี่มาเดลีนยกริมฝีปากของตัวเองยิ้มอย่างมีความสุข เมเรดิตสิ่งที่ฉันต้องการตอบแทนเธอมันมีมากกว่านี้อีกนะ มันจะดีมากถ้าเธอไม่ล้มลงไปซะก่อนตอนนี้ ถ้ามาเดลีนมีความกล้าหาญได้สักครึ่งหนึ่งของเธอเด็กคนนั้นก็คงไม่ต้องจากไปเร็วขนาดนี้ เสียงถอนหายใจของอาวุโสวิทแมนดังขึ้นเบาๆจากด้านหลัง หัวใจของมาเดลีนเดือดพล่านเธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ยังมีคนเป็นห่วงและคิดถึงเธออยู่ เธอยิ้มและหันกลับไปมองอาวุโสวิทแมนถ้าคุณปู่ไม่รังเกียจคุณสามารถคิดว่าฉันเป็นมาเดลีนก็ได้นะ อาวุโสวิทแมนใช้สายตาของตัวเองมองผู้หญิงคนตรงหน้าอย่างถี่ถ้วนก่อนที่เขาจะเผยท่าทีส่ายหน้าด้วยความเสียใจออกมา ไม่ว่าเธอจะมีหน้าคล้ายคลึงกันแค่ไหนแต่มันก็เป็นแค่ความเหมือนเท่านั้นสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ใช่หลานสะใภ้ของฉันอยู่ดี บางทีฉันอาจจะเป็นหลานสะใภ้ของคุณปู่เร็วๆนี้ก็ได้นะมาเดลีนยิ้มให้เจเรมี่บอกว่าเขาต้องการแต่งงานกับฉันและตอนนี้ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ หมายความว่าไงคุณนายวิทแมนรีบวิ่งลงไปชั้นล่างเจเรมี่อยากแต่งงานกับเธองั้นเหรอสรุปว่าเธอจะไม่แต่งงานกับเฟลิเป้แล้วหรือไงกัน เฟลิเป้กับฉันยกเลิกการมั่นของเราแล้ว ตาของคุณนายวิทแมนเบิกวิงก้าวก้างฉันไม่มีทางยอมให้เธอเข้ามาในบ้านฉันรู้สึกรำคาญตาของฉันใบหน้าของเธอเหมือนมาเดลีนคนนั้นมากเกินไปเพราะงั้นการที่มีเธอวงเวียนอยู่รอบๆจะไม่เป็นเรื่องที่ดี หุบปากซะอาวุโสวิทแมนดุอย่างรู้สึกไม่พอใจมาเดลีนเป็นลูกสะใภ้ของเธออยู่วันยังค่ำแม้ว่าเธอจะตายไปแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเธอเป็นสะใภ้ของวิทแมน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมากมายในอดีตมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมาเดลีนเลย เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะเมเรดิตคนเดียวอย่าบอกนะว่าเธอไม่เห็นมันทำไมยังไม่เห็นมันอีกเธอคงจะตาบอดไปแล้วจริงๆคุณนายวิทแมนถูกอาวุโสวิทแมนตำหนิแน่นอนล่ะเธอไม่พอใจอยู่ภายในใจแต่เธอจะไม่มีปากมีเสียงกับเขา ควินฉันขอแนะนำให้เธอคิดให้ละเอียดอีกครั้งว่าต้องการแต่งงานกับใครกันแน่การแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่นๆของเด็กถ้าเธอเลือกคู่แต่งงานผิดเธอจะต้องลงเอยแบบเดียวกับเส้นทางที่มาเดลีนเคยประสบอาวุโสวิทแมนกล่าวอย่างเคร่งขรึมก่อนจะเดินขึ้นไปชั้นบน คุณนายวิทแมนจ้องมาเดลีนด้วยสายตาดุร้ายและพูดเน้นเสียงของเธอว่าฟังฉันให้ดีนะวิล่าควินไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่มีวันเห็นด้วยกับงานแต่งงานระหว่างเจเรมี่กับเธอเป็นแน่เว้นแต่ว่าคนตายจะกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งได้และฉันจะไม่มีทางปล่อยให้เธอเข้ามาในประตูบ้านวิทแมนเด็ดขาด มาเดลีนหัวเราะออกมาเบาๆไม่ได้ฟังสิ่งนี้เธอกำลังใช้สายตาพุ่งตรงไปที่คุณนายวิทแมนถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วคุณเองก็ควรจับตาดูให้ดีว่าคนตายจะฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่อีกครั้งได้หรือไม่ เมื่อเห็นสายตาที่มาเดลีนมองมาที่เธออย่างลึกคุณนายวิทแมนก็อดไม่ได้ที่จะขวัญเสีย เธออยากจะดูถูกกลับไปแต่มาเดลีนได้หันหลังให้เธอแล้วเดินจากไปอย่างไม่สะทกสะท้าน มาเดลีนเดินไปที่ประตูรั้วและบังเอิญเห็นเมเรดิตกำลังเข้าไปในรถก่อนจะจากไปพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้าในทางกลับกันเจเรมี่กำลังเดินมาจากอีกด้านหนึ่งด้วยสีหน้าเย็นชา เมื่อเห็นเธอออกมาข้างนอกหน้าเย็นชาของเขานุ่มนวลขึ้น นี่เป็นเพราะว่าเขาหายหงุดหงิดทันทีที่เห็นใบหน้านี้ คุณเหนื่อยไหมเดี๋ยวผมไปส่ง ตกลงค่ะ มาเดลีนพยักหน้าและไม่ได้ถามอะไรกับเขาในเรื่องที่เมเรดิตพูดกับเขา ตอนแรกเธอคิดว่าเจเรมี่จะพาเธอไปส่งที่อพาร์ตเมนต์แต่แล้วปลายทางสุดท้ายรถได้เข้ามาจอดในโรงรถคฤหาสน์ของเจเรมี่ ผมไม่ต้องการให้คุณและเฟลิเป้ใช้ชีวิตร่วมกันตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะมาอยู่ที่นี่กับผม มาเดลีนยืนพิงรถเธอเหลือบมองไปที่คฤหาสน์และแสร้งทำเป็นรังเกียจ นี่เป็นบ้านที่คุณเคยอยู่ร่วมกันกับภรรยาเก่าของคุณถ้าคุณอยากแต่งงานกับฉันจากใจจริงคุณควรเตรียมเรือนหอหลังใหม่ไม่ใช่หรือไงฉันไม่อยากอยู่ในบ้านที่เคยมีคนตาย เมื่อได้ยินคำว่าตายเจเรมี่เลิกคิ้วขึ้นทันใดนั้นเขามองทะลุไปที่มาเดลีนเธอยังไม่ตาย บทที่329อัตราการเต้นของหัวใจมาเดลีนไม่คงที่ในขณะนี้แต่เธอแสดงสีหน้าประหลาดใจและสับสนออกมาเธอสบเข้ากับดวงตาดำของเจเรมี่ ว่าไงนะคุณกำลังจะบอกว่าภรรยาเก่าของคุณยังไม่ตายงั้นเหรอ เธอขมวดคิ้วเข้าหากันก่อนจะหัวเราะออกมาเบา ฮ่าฮ่า นี่คุณกำลังสงสัยว่าฉันเป็นมาเดลีนอดีตภรรยาของคุณอีกแล้วใช่ไหม เมื่อเสียงของเธอกดต่ำลงเจเรมี่หัวเราะออกมาสายลมกรรโชกแรงในฤดูใบไม้ร่วงพัดอย่างแผ่วเบาที่ดวงตาสีดำลึกลับของเขาเขามองมาเดลีนและพูดอย่างสื่อความหมายลึกซึ้งว่าบางคนยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ตายไปแล้วแต่บางคนตายไปแล้วแต่ยังคงยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่ได้ฟังคำพูดพวกนั้นผ่านความเงียบมาเดลีนยกยิ้มที่ริมฝีปากของตัวเอง นี่คุณกำลังพยายามบอกฉันว่าภรรยาเก่าของคุณยังอยู่ในใจคุณนั้นเหรอ เธอไม่เพียงแค่หัวเราะออกมาแต่เธอยังประชดประชันในน้ำเสียงนั้นด้วย ใครๆก็รู้ว่ามาเดลีนเป็นผู้หญิงที่คุณเกลียดที่สุด ทุกคนรู้งั้นเหรอเจเรมี่ได้ยินคำเหล่านี้ขณะที่รอยยิ้มจางๆแห่งการประชดของเขารุนแรงกว่าของมาเดลีน ใช่ทุกคนรู้ว่ามาเดลีนหลงรักเขาอย่างบ้าคลั่ง แต่ทว่าใครจะรู้ว่าเขาเองก็หลงรักเธอไม่แพ้กัน แม้แต่เขาเองในตอนนี้ก็รู้ว่ามันสายเกินไป มันสายเกินไปที่เขาจะพูดว่าผมรักคุณก่อนเธอไป ตามความต้องการของมาเดลีนเจเรมี่ได้พาเธอมาส่งที่อพาร์ตเมนต์ หลังจากนั้นไม่นานมาเดลีนได้เห็นว่ามีคนรายงานข่าวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในงานวันเกิดครบรอบ 80 ปีของอาวุโสวิทแมนทางอินเทอร์เน็ต ชาวเน็ตหลายคนเข้าไปที่ทวิตเตอร์ของเมเรดิตเพื่อด่าเธอ ชาวเน็ตเริ่มขุดคุ้ยประวัติด้านมืดของเมเรดิตรวมถึงรูปถ่ายตอนที่เธอยังเป็นนักเรียนในมหาวิทยาลัยและโรงเรียนมัธยมแม้แต่รูปถ่ายสมัยประถมของเธอก็ยังถูกขุดขึ้นมา แม้ว่าเมเรดิธจะใช้เงินเพื่อจัดการกับประวัติอันมืดมนพวกนั้นในทันทีหลังจากที่เธอรู้เรื่องนี้แต่เนื้อหาบางส่วนก็ยังถูกมือดีบันทึกหน้าจอเอาไว้ทัน นะ บริษัทวิทแมน เจเรมี่ได้รับการแจ้งเตือนจากข่าวสารทางโซเชียลมีเดียหลังจากประชุมเสร็จ เขาไม่ค่อยให้ความสนใจกับเรื่องซุบซิบบันเทิงที่น่าเบื่อเหล่านี้แต่เมื่อเห็นว่าชื่อเรื่องนั้นกล่าวถึงวีล่าและเมเรดิธเขาจึงคลิกเข้าไปดู เขาเห็นรูปถ่ายของเมเรดิธตอนที่เธอยังเป็นนักศึกษาซึ่งหนึ่งในนั้นถ่ายร่วมกับเขา อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากรูปถ่ายกับเขาแล้วยังมีรูปถ่ายของเมเรดิธกับผู้ชายคนอื่นๆอีกด้วยสองภาพนี้เป็นภาพถ่ายที่สนิทสนมของเธอและแทนเนอร์ ลอง ในภาพถ่ายเมเรดิธและแทนเนอร์อยู่ใกล้กันมากหนึ่งในภาพนั้นมีรูปที่เมเรดิธหอมแก้มของแทนเนอร์ เจเรมี่ตะลึงเมื่อเห็นรูปนั้น ความรู้สึกขยะแขยงเกิดขึ้นพร้อมกับความตกใจนี้ นิ้วของเขาสั่นระรัวในขณะที่ความคิดของเขาถูกดึงไปไกลถึงก่อนหน้านี้ วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกลงมาอย่างหนักมาเดลีนนั่งอยู่ในรถของเขาก่อนที่จะบอกเรื่องเมเรดิธกับเขาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวว่าเมเรดิธเคยคบกับแทนเนอร์จริงๆและเมเรดิธมีลูกกับเขา เธอยังบอกด้วยว่าเมเรดิธตั้งท้องลูกของเขาและการแท้งของเธอเป็นการกระทำที่เธอจงใจให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าในเวลานั้นเขาได้บีบคอเธอและเตือนเธอว่าอย่าใส่ร้ายเมเรดิธอีก เขายังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอไม่ได้ต่อสู้อะไรเลย เธอได้แต่เพียงยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะพูดกับเขาว่าเจเรมี่วิทแมนถ้าเรื่องที่ฉันพูดไปเป็นเรื่องโกหกเพียงไม่กี่คำก็ตามขอให้ฉันตาย เขาด่าเธออย่างไร้หัวใจด้วยการตอบกลับไปว่างั้นก็ไปตายซะ ในตอนนั้นเขาได้ไล่เธอออกจากรถและขับออกไปเขาทิ้งเธอไว้ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักแล้วปล่อยให้ลมและฝนตกลงมาใส่เธอ หลังจากนั้นเธอได้ตายจากไปจริง ฮ่าฮ่า เขาเสียใจกับมัน เจเรมี่เบิกรู้ดวงตาที่เจ็บแสบไปด้วยน้ำตาที่คลอ ฝนที่ตกหนักในวันนั้นราวกับว่ากำลังตกลงมาอย่างหนักไม่ขาดสายเหมือนตกอยู่ในหัวใจเขาส่งผลให้หัวใจของเขาเต้นไม่ถูกจังหวะ เขาหัวเราะเยาะตัวเองเสมอและรู้สึกว่าทั้งมาเดลีนและเอวาพูดถูกเขาหูหนวกและตาบอดไปจริง ฮ่าฮ่า บทที่330แค่เพียงคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้เมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็กเขาจึงปกป้องผู้หญิงเลวร้ายคนนั้นมานานเหมือนคนโง่ในขณะเดียวกันเขากรีดเนื้อผู้หญิงที่เขารักออกทีละนิด เจเรมี่หยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาดูเนื้อหาบนหน้าจอนั้นอีกครั้งในรูปภาพพวกนั้นมีหัวข้อที่เป็นรูปภาพของเธอสมัยยังเป็นเด็กอยู่ ในตอนที่เขาและเมเรดิธกลับมาเจอกันอีกครั้งเขาขอดูรูปถ่ายสมัยเด็กของเธอแต่ว่าตอนนั้นเธอกลับให้เหตุผลกับเขาว่ารูปพวกนั้นได้หายไปเพราะเธอเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ตอนนี้ชาวเน็ตบางคนได้ขุดรูปของเธอตอนที่เธอยังเป็นเด็ก เจเรมี่เหยียดนิ้วออกและเคาะเบาๆที่ชื่อเรื่อง ก๊อกก๊อก ฮ่าฮ่า เสียงเคาะประตูกระจกสำนักงานดังขึ้น เจเรมี่เงยหน้าขึ้นและเห็นว่าคนที่กำลังจะเข้ามาคือเคนเบเกอร์เข้ามา เขาวางโทรศัพท์ลงและซ่อนอารมณ์จากเรื่องพวกนั้นเอาไว้ข้างในใจอารมณ์พวกนั้นจะถูกปลดปล่อยออกมาก็ต่อเมื่อไม่มีใครอยู่รอบข้างเพราะเขาไม่ต้องการให้ใครรับรู้ถึงอารมณ์ที่แท้จริงของเขา เคนเดินไปที่โต๊ะทำงานและรายงานอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณวิทแมนครับผมจับตาดูเฟลิเป้มาระยะหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ทำผิดแปลกอะไรไปให้เป็นที่น่าสังเกต แต่เมื่อวานนี้เขาได้นัดเจอกับคนเก่าแก่2คนจากคณะกรรมการบริหารของบริษัทวิทแมนอย่างเงียบๆเฟลิเป้เดินตามทางของตัวเองมาตลอดและเขาไม่เคยพึ่งอำนาจและเงินทองของวิทแมนเขาไม่แม้แต่จะเต็มใจมีส่วนร่วมในตระกูลวิทแมนด้วยซ้ำมีเหตุอะไรที่ทำให้เขาต้องติดต่อกับคณะกรรมการบริหารในเครือบริษัทวิทแมนกันแน่นะเจเรมี่พูดพึมพำออกมาและใช้ความคิดไตร่ตรองเรื่องนี้ 2-3 วินาที เขารู้สึกมาเสมอว่าเฟลิเป้มีความลับอย่างแน่นอนและอาวุโสวิทแมนก็รู้ความลับนี้อย่างแน่นอนแต่อาวุโสวิทแมนไม่ต้องการพูดมันออกมาก็เท่านั้น เขารู้แค่ว่าอาวุโสวิทแมนมักจะหลบเลี่ยงเฟลิเป้เสมอ แม้ว่าเฟลิเป้จะดูเป็นสุภาพบุรุษเสมอแต่ภายใต้สายตาที่อ่อนโยนของเขามันก็ยากที่จะรับประกันได้ว่าจะไม่มีพิษภัยซ่อนอยู่ นี่คือใบสูติบัตรของลิเลียนลูกสาวของวีล่าและการตามหาข้อมูลของโรงพยาบาลท้องถิ่นมันใช้เวลานานมากในการได้รับคำตอบเพราะการสอบสวนเป็นไปอย่างยากลำบากเคนส่งมอบแฟ้มอีกอันให้เขา เจเรมี่หยุดชะงักเป็นเวลาสักพักก่อนจะรับเอกสารมา เขาได้รับการยืนยันจากผลตรวจ DNA แล้วแฟ้มรายงานเล่มนี้มาช้าเกินไป นายออกไปได้แล้วและจับตาดูเฟลิเป้ต่อไป รับทราบครับผมเข้าใจแล้วเคนตอบรับและเดินจากไป เจเรมี่ถือแฟ้มนั้นไว้แต่ไม่ได้เปิด เขาไม่มีทางสงบลงได้เลยบนเส้นทางของการเดินทางไปสู่ความตายอย่างเชื่องช้าของมาเดลีนที่ต้องพบเจอมานั้น เขาได้สร้างความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจของเธอ มันกระตุ้นอย่างโหดร้ายเมื่อทำให้เธอเหี่ยวเฉา เขาเดินเข้าไปร้านดอกไม้ด้วยความมึนงงและซื้อดอกกุหลาบสีแดงตามปกติ ในขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถเขาได้ยินเสียงหวานๆดังขึ้น บังเอิญอะไรขนาดนี้มาเดลีนเดินไปหาเขาอย่างสบาย ฮ่าฮ่า เจเรมี่ซ่อนความเศร้าและความเสียใจของเขาไว้แล้วยิ้มดูดีออกมา วีล่าทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ ก็แค่ผ่านมาหน้ามาเดลีนยิ้มอย่างสดใสก่อนจะชี้ไปที่กุหลาบช่อใหญ่ในมือว่าแต่คุณทำไมคุณถึงซื้อดอกกุหลาบช่อใหญ่แบบนี้มันเป็นของฉันหรือเปล่า เจเรมี่เหลือบมองช่อดอกไม้ในมือแล้วหัวเราะเล็กน้อยถ้าคุณชอบมัน ผมสามารถซื้อให้คุณได้เลยแต่ช่อดอกไม้นี้ไม่เหมาะกับคุณก็เท่านั้น มาเดลีนเลิกคิ้วทำท่าจะไม่พอใจอย่าบอกนะว่านี่เป็นของเมเรดิธดอกกุหลาบสีแดงเป็นตัวแทนของความรักคุณยังรักเธออยู่จริงๆด้วย คุณหึงหรือไงเจเรมี่ยิ้มและจ้องมาเดลีนก่อนที่สายตาของเขาจะถูกเปลี่ยนเป็นจริงจังดอกกุหลาบสีแดงเป็นตัวแทนของความรักแต่คุณรู้หรือไม่ว่าดอกกุหลาบสีแดงและจำนวนของมันสื่อถึงอะไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นมาเดลีนมองไปที่ช่อดอกกุหลาบขนาดใหญ่อย่างไม่แน่ใจในช่อนั้นมีดอกไม้ประมาณ99ดอกใช่ไหมนะ ดอกกุหลาบแดง99ดอกไม่ได้หมายความว่าคุณต้องการให้ความรักคงอยู่ตลอดไปเหรอ เจเรมี่คุณยังรักเมเรดิตอยู่จริงๆด้วย ในขณะที่มาเดลีนกำลังใช้ความคิดอย่างเงียบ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 เจเรมี่เดินไปเปิดประตูรถฝั่งคนนั่งให้เธอคุณไม่อยากรู้หรือไงว่าดอกกุหลาบพวกนี้เป็นของใครเข้าไปในรถสิ มาเดลีนตะลึงกับรอยยิ้มกว้างของเขาเธอเข้าไปในรถอย่างกระฉับกระเฉง เขาขับรถมาเรื่อยๆจนเวลาผ่านไป20นาที ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่หมาย มาเดลีนอดไม่ได้ที่จะหยุดนิ่งขณะมองไปที่ทิวทัศน์ที่คุ้นเคยนอกหน้าต่าง ที่นี่มันคือสุสาน จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ